สรุปผลมวยโลกวันที่สองที่ประเทศญี่ปุ่นคู่แรกเป็นการป้องกันแชมป์โลกของทางจุนโตะนากาตานิแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี ซี ในรุ่นแบนตัมเวทชาวญี่ปุ่นสามารถเอาชนะ ที เค โอ เพชร ซี พี เอฟ ในยกที่หกไปโดยรูปเกมในช่วงแรกเพชรออกมาสู้กับนากาตานิได้ดีมากมีจังหวะยิงหมัดเข้าหน้านากาตานิอยู่บ้างแต่พอมาถึงในยกที่หกในช่วงกลางยกเพชรก็พลาดท่าในจังหวะที่บวกกันทำให้ร่วงลงไปกรรมการนับถึงแปดเพชรลุกขึ้นมาได้แต่ในช่วงท้ายยกเพชรก็โดนหมัดเข้าจังๆอีกครั้งและร่วงลงไปทำให้กรรมการยุติการชกไปในยกที่หกส่งผลให้ทางจุนโตะนากาตานิป้องกันแชมป์โลกในรุ่นที่สามของเขาเอาไว้ได้เป็นครั้งที่สองสำหรับคู่ที่สองเทนซินนาซึกาวะอดีตแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งไรซิ่งสองรุ่นสามารถเอาชนะเจอวินอาชิโร่นักชกไร้พ่ายจากประเทศฟิลิปปินส์ไปอย่างขาดลอย เก้าสิบแปดต่อเก้าสิบเอ็ด สองเสียงและ เก้าสิบเจ็ดต่อเก้าสิบสอง ทำให้ทางเทนซินคว้าแชมป์ที่ว่างของ ดับเบิลยู บี โอ เอเชียแปซิฟิกในรุ่นแบนตัมเวทไปครองได้สำเร็จคู่ที่สามโคเซทานากะแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทของ ดับเบิลยู บี โอ พลาดท่าพ่ายคะแนนภูเมอร์เลเล่คาฟูซึ่งเป็นคู่ชกจากแอฟริกาใต้ด้วยคะแนน หนึ่งร้อยสิบสี่ต่อหนึ่งร้อยสิบสาม สองเสียงและ หนึ่งร้อยสิบสามต่อหนึ่งร้อยสิบสี่ โดยทางทานากะเขาพลาดโดนน็อกดาวน์ในยกที่ห้าและหลังจากนั้นก็ไม่สามารถดึงโมเมนตัมกลับคืนมาได้ทำให้ฟูเมอเรเล่คาฟูสามารถคว้าแชมป์โลกในรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทของ ดับเบิลยู บี โอ ไปครองได้สำเร็จคู่ที่สี่แอนโทนีโอราสโคกาเขาเป็นแชมป์โลกในรุ่นฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี โอ เขาสามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้เนื่องจากผู้ท้าชิงอย่างโจนาธานกอนซาเลสแตกที่ใต้ตาซ้ายจนชกต่อไม่ได้ทำให้การชกยุติลงด้วยเวลา สองนาที ยี่สิบห้า วินาทีในยกแรกเท่านั้นทำให้มีผลเป็นการเสมอโดยเทคนิคเกิลทำให้แอนโทนีโอราสโคกาเข็มขัดแชมป์โลกของเขายังอยู่เหมือนเดิมนั่นเอง